สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบตั้งรหัสผ่านแบบง่ายๆนะครับ และมักใช้ตัวเลขเรียงกันนะครับ มาดูกันว่านะครับ นอร์ดพาส นะครับผู้ให้บริการด้านการจัดการรหัสผ่านนะครับ เผยล่าสุดนะครับเกี่ยวกับรหัสผ่านยอดแย่ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นี้นะครับ พบว่านะครับรหัสผ่านที่มาพร้อมกับตัวเลขเรียงกันอย่างเช่นนะครับ อย่างนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ยังคงติดเทรนด์เป็นอันดับหนึ่งนะครับ และพบว่านะครับมีผู้ใช้งานมากกว่า สี่จุดห้า ล้านรายเลยทีเดียวนะครับ ในฐานะรหัสผ่านยอดแย่ประจำปีนะครับ เช่นเดียวกับรหัสผ่านนะครับที่ใช้คำเขียนว่านะครับแอดมินนะครับแบบนี้ ไม่วายรวมไปถึงคำว่า password ด้วยนะครับ อย่างนี้ ซึ่งที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ นักแฮกทั้งหลายนะครับ ใช้เวลาถอดรหัสไม่ถึง หนึ่ง วินาทีด้วยซ้ำนะครับ ย้ำนะครับ ใช้เวลาถอดรหัสไม่ถึง หนึ่ง วินาทีด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ยังมีผู้คนจำนวนมากนะครับ เลือกใช้รหัสผ่านนี้นะครับ ส่วนรหัสผ่านที่ นอร์ดพาส นะครับ เรียงลำดับยอดแย่ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับ มีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ หากดูคลิปนี้แล้วนะครับ มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องด้วยนะครับ